สวัสดีครับตะเลิศตะลอนออนไลน์นะครับ วันนี้มาเที่ยว พระปรางค์สามยอดนะครับ ที่ลพบุรีนะครับ นี่ครับบรรยากาศครับวันหยุดนะครับ ลิงเยอะมากครับ มี นักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะครับ เขาก็จะมีไม้ให้คนละอันนะครับ แล้วก็มาลงชื่อนะครับ
เราหยิบไปเห็นไหมนะกัดตูดกัดตูดจืดเลยน่ะ บอกแล้วน้ำแดงมันชอบ อย่าแกล้งกัน แย่งกันอย่าแกล้งกัน
ข้างในก็จะ ประตูก็จะปิดกรงไว้นะครับ ตัวอ้วนเลยครับ ฝนก็ลงเม็ดนะครับ ฝนลงพรำๆนะครับ นี่ครับกินเพลินเลยครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ตาเลิศนะครับ ที่เป็นรอยจุดนี้ก็เป็นรอยเม็ดน้ำฝนนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมช่องตาเลิศด้วยนะครับ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝนลงเม็ดนะครับ